ครับ วันนี้นะครับ จะมาดูกิ่ง ของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9ที่ว่าทางผมขุดเหง้ามาชำนะครับ วันนี้จะเปลี่ยนใส่กระถางนะครับ เพื่อทำให้เขาแตกหน่อในกระถางหน่อเขาจะใหญ่ขึ้น ดูระบบรากของไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9นะครับ จะเห็นว่าระบบรากเขาแข็งแรงมากนะครับ เส้นใหญ่นะครับ เส้นใหญ่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ รากฝอยเริ่มออกมาแล้ว รากฝอยนี้จะเป็น รากที่ว่าดูดน้ำดูดอาหารนะครับ ส่วนรากแขนงนี้จะหยั่งลึกลงไปในดินนะครับ เพื่อจะให้หาอาหารให้ได้ มากๆ ต้นเขาก็จะโตเร็วนะครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยนใส่กระถางนะครับ เพื่อเลี้ยงให้แข็งแรงก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9นะครับ จะขยายพันธุ์ แบบเหง้าจะโตเร็วกว่ากิ่งตอนนะครับ ถ้าเราปลูกได้กิ่งตอนกิ่งชำก็สามารถทำได้นะครับ แต่ว่าจะโตช้ากว่าประมาณสัก6 เดือนนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็ย้ายใส่กระถางแล้วเดี๋ยวหน่อที่เราเห็นตะกี้ก็จะโผล่ขึ้นมาแข็งแรงสวยงามแล้วก็ได้ลำใหญ่ขึ้นนะครับ ครับ สวัสดีครับ